สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราเข้าสวนมาชมต้นบอนสีของเรากันอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนก็จะตกหนักมากเลยค่ะทำให้บอนสีของเราได้รับน้ำที่มากเกินไปค่ะ เมื่อเขาได้รับน้ำมากเกินไป เขาก็จะมีอาการใบเหลืองใบซีดค่ะ เพราะดินในกระถางนั้นฉ่ำและแฉะเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูดินในกระถางค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เขาจะไม่มีแดดเลยค่ะ ดินนั้นก็จะแห้งช้าค่ะ ทำให้ดินนั้นแฉะค่ะ เมื่อดินแฉะก็จะส่งผลถึงใบค่ะ ทำให้ใบเขาซีด ใบเขาเหลืองค่ะ วันนี้เราจะพามาชมวิธีทำให้ดินนั้นแห้งเร็วค่ะ และระบายน้ำได้ดีค่ะ เราจะมีส่วนผสมของถ่านค่ะ ถ่านเขาก็จะช่วยดูดซึมให้น้ำนั้นแห้งเร็วค่ะ และเราจะใส่เปลือกไข่ไปด้วยค่ะ เปลือกไข่ก็จะเป็นธาตุอาหารค่ะ เราจะผสมทั้งสองสิ่งนี้รวมกันค่ะ ถ่านเขาก็จะช่วยดูดซึมน้ำได้เร็วค่ะ ทำให้ดินในกระถางนั้นแห้งเร็วและไม่ฉ่ำและแฉะเกินไปค่ะ เมื่อดินเขาไม่แฉะเกินไป ใบเขาก็จะไม่ไม่ไหม้ ไม่สีก็จะไม่ซีดค่ะ เมื่อเรานำผสมแล้วเราก็จะนำมาโรยที่โคนต้นเขาเลยค่ะ เราจะโรยให้ทุกๆกระถางเลยค่ะ เมื่อเขามีฝนตกมาอย่างหนัก ก็จะทำอะไรต้นบอนสีของเราไม่ได้เลยค่ะ เพราะเขาจะช่วยระบายน้ำได้อย่างเร็วเลยค่ะ ถ่านหุงข้าวนั้นจะมีประโยชน์มากเลยค่ะ เราก็จะทุบให้เขาพอแหลกก็พอค่ะ ส่วนเปลือกไข่ที่เราทำอาหารกินเราก็จะเก็บเปลือกเอาไว้ทุบๆค่ะ เขาก็จะช่วยให้บอนสีของเรามีสีที่เข้มสวยค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีในช่วงที่มีฝนตกหนักแทบทุกวันค่ะ ทำให้บอนสีของเรามีสีที่สวยและงามอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ บอนสีของเราก็จะไม่มีใบที่ซีดและใบเหลืองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ